ผลการออกเลขรางวัลหวยลาว หวยลาว สามัคคี ประจำวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก สองหนึ่ง สองหนึ่ง รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออก เจ็ดหก เจ็ดหก รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก หนึ่ง เจ็ดหก หนึ่ง เจ็ดหก รางวัลเลขห้าตัว เลขที่ออก สี่สองหนึ่ง เจ็ดหก สี่สองหนึ่ง เจ็ดหก นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยลาว หวยลาว สามัคคี ประจำวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยลาว สามัคคี ได้รับเงินกันทุกคนนะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยจ้ะ ซับตะไคร้ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยลาว หวยลาว สามัคคีใหม่ ในวันพรุ่งนี้
นี่ไหมผมซื้อนี่ไหมครับ
สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า
นี่หนึ่งแปดถึกบ่จั่งซี้
ถึก
ถึกกันบ่ครับ
อืมบนล่าง